เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศูนย์การค้า Mega Bangna ได้แถลงข่าวเปิดตัวงาน Mega Bangna Superbike 2014 ซึ่งเนรมิตพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร เพื่อจัดแสดงสุดยอดบิ๊กไบค์แบรนด์ดังระดับโลก พร้อมกิจกรรมอีกมากมายให้เหล่าบรรดา biker ได้สัมผัสกันอย่างจุใจค่ะ โดยงานนี้มีมิสเตอร์คริสเตียน โอลอฟสัน ประธานกรรมการฝ่ายจัดการศูนย์การค้า Mega Bangna ออกมาเปิดเผยว่าการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของศูนย์การค้าที่มีการจัดแสดงบิ๊กไบค์อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่จะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัว และมั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ซึ่งภายในงานนอกจากบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆจากค่ายดังอาทิเช่น ducti kawasaki ซูซูกิ yamaha รวมถึงมอเตอร์ไซค์วินเทจจาก vespa มาจัดแสดงแล้ว งานนี้ยังมีการเปิดตัวสุดยอดบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก สี่ แบรนด์ดัง ตั้งแต่ตัวแรงอย่าง ducti หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale ที่สุดแห่งบิ๊กไบค์สมรรถนะซึ่งพัฒนาโดยทีม Ducati Corse ที่ถอดแบบความแรงจากสนามแข่ง World Superbike มาไว้ในคันนี้ ส่วนค่าย kawasaki ก็ได้นำ แซด พัน เอ บี เอส ที่ทำการปรับโฉมมาใหม่ภายใต้แนวคิด Naked Street Bike ซึ่งทำให้มันดูหล่อและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ส่วนค่าย Suzuki ก็ได้รุ่นใหญ่อย่าง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน ไว้เอาใจขาซิ่งไฮเทคที่พกพาเทคโนโลยีอันทันสมัยมาให้เต็มลำ และคันสุดท้ายที่เปิดตัวในงานนี้คือ Yamaha เอฟ แซด เก้า Sport ยนตรกรรมสไตล์ Naked Motard ที่มาพร้อมขุมพลัง ซี พี สาม ความจุ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ใหม่ล่าสุดมาให้ได้ชมในงานนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกเพียบ ทั้งโซนจัดแสดงรถ รวมบูธร้านค้าอุปกรณ์ตกแต่งที่จัดเต็มโปรโมชั่นไว้ให้ได้ช็อปกันอย่างเต็มอิ่ม พร้อมความบันเทิงจากมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมาย เช่นวง Buddha Bless และวง Getsunova ซึ่งทั้งหมดนี้ระเบิดความมันแล้วที่ศูนย์การค้า Mega Bangna ค่ะ
They too busy playing. Listen, People, I can care not whether you got Payless shoes or designed by Prada. Monster, lobster, broken pasta, none could compare.